สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนนะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมท่ามกลางบรรยากาศมื้อนี้นะคะ อากาศอุณหภูมิ เริ่ม ลดลงแล้วค่ะ FC จ๋าเพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกนะคะ มีพายุฝนฤดูร้อนมา พายุฝนลมแรงมาก็เลยทำให้อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่นะคะวันนี้นําพรก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับนำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน FC คือเก่าคือเดิมนะคะ เพราะว่าในบางประเด็น FC บางท่านที่ไม่รู้ข้อกฎหมาย ก็ยังจะมีความเข้าใจแบบผิดๆหลงผิดตามความเข้าใจของตัวเอง โดยที่ไม่คำนึงถึงตัวบทกฎหมายนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้นําพรจะเอาประมวลกฎหมายมาตราใดมาฝากมาต้อน FC นะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ หรือบางท่านนะคะเข้ามารับชมแล้วนะคะ ไม่ได้กดนิ้วโป้งให้ก็ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทรามั่งเนาะนะคะ จะได้คัดสรรสาระดีๆ ที่มีส่วน เกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ ของผู้รู้กฎหมายหรือเหยื่อของผู้ที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะคะ หรือบนความเข้าใจผิดตามความรู้สึกของตัวเองมันน่าจะใช่แบบนี้ แต่ในรูปแบบของกฎหมายตัวบทกฎหมายมันไม่ใช่เลยไปคนละเวกับความเข้าใจของพี่น้องประชาชน อันนี้นําพรก็ได้คัดสรรมาฝากมาต้อนนะคะ สำหรับวันนี้นําพรจะได้หยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาฝาก FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะสำหรับใครที่ยังเข้าใจแบบผิดๆประเด็นนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมมีเยอะมาก ทุกวันนี้กำลังเป็นเรื่อง Talk of the Town ในคนดังบางกลุ่มนะคะ ซึ่งกฎหมายนี้นะคะความเข้าใจผิดของกลุ่มเครือญาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอาที่มีส่วนเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันโดยสายเลือด หรือแม้กระทั่งผู้ที่ให้การเลี้ยงดูเด็กนะคะ นี่ก็คือสิทธิอำนาจในการปกครองเด็กเป็นของใครนะคะ FC จ๋าเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า เด็ก หรือผู้เยาว์ภาษากฎหมาย เขาให้ถือว่าเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งความสามารถนะคะ ตามภาษากฎหมายผู้ที่มีอำนาจในการปกครองเด็กนั้นจะต้องเป็นอำนาจของผู้พิทักษ์ หรือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์ก็คือพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดเด็กนั่นเองไม่ใช่ผู้อื่นนะคะ แต่สำหรับ พี่น้อง ในความเข้าใจของผิดๆของในกลุ่มเครือญาติมักจะคิดว่าอ้าวในเมื่อ เด็กคนนี้หลานคนนี้ เหลนคนนี้พ่อแม่เขาไม่ได้เลี้ยงคนเลี้ยงคือปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเป็นคนเลี้ยงพ่อแม่เขาส่งแค่เงินมาตามภาษากฎหมายนะคะคนที่เลี้ยงนั้นยิ่งพ่อแม่เขาส่งเงินค่าเลี้ยงดูลูกเขาก็คุณก็ได้แค่ลูกจ้างที่รับจ้างเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่เขาแค่นั้นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเลี้ยงมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดมาเลยจนหลานโตนะคะโตพอพูดคุยรู้เรื่องแต่ยังไม่ถึงขั้นบรรลุนิติภาวะนะคะ FC จ๋าคุณก็ไม่มีอำนาจที่จะไปตัดสินชี้โน่นชี้นี่สั่งอำนาจเด็กอำนาจในการปกครองลูกมีเพียงพ่อผู้ให้กำเนิดและแม่ผู้ให้กำเนิดไม่ใช่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอาไม่ใช่เลยต่อให้คุณเลี้ยงดูก็ช่างเพราะกฎหมายเขาระบุให้อย่างนี้เพราะผู้ที่เป็น ผู้สร้างเด็กนั่นก็คือพ่อกับแม่เขาส่วนว่าพ่อแม่เขาเลิกร้างกันไปแล้วหย่าร้างกันไปแล้วอำนาจในการปกครองเด็กนั้นจะอยู่ที่ใครขึ้นอยู่กับข้อตกลงของพ่อแม่เขาว่าเขาจะปกครองร่วมกันแบ่งกันไหมอาทิตย์นี้เดือนอาทิตย์นี้อยู่กับคุณพ่ออาทิตย์นี้อยู่กับคุณแม่ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้นที่จะตกลงกันถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ไปใช้อำนาจในชั้นศาลอาศัยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1566 นะคะในการ ฟ้องร้องขออำนาจในการปกครอง บุตรแต่เพียงผู้เดียวศาลก็จะใช้ดุลยพินิจในการมาพิจารณาคดีความว่าใครมีศักยภาพในการเลี้ยงดูเด็กดีกว่ากันนะคะ ซึ่งคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะคะนอกจากพ่อกับแม่เขาหรือเขาอาจจะทำการตกลงว่ามีอำนาจในการเลี้ยงดูบุตร 50-50 พ่อก็มีอำนาจแม่ก็มีอำนาจแต่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อของเด็กหรือแม่ของเด็กคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป กีดกั้นไม่ให้พ่อแม่ลูกเขาพบปะกันนะคะโดยภาษากฎหมายพ่อและแม่มีสิทธิ์ที่จะได้ เข้าไป ในการดูแลลูกหรือเยี่ยมเยียนลูกไม่ว่าอำนาจนั้นจะอยู่ในการปกครองของใครก็ตามนะคะเพราะว่าศาลจะคำนึงถึงความรู้สึกเด็กไม่ว่าพ่อหรือแม่เด็กก็มีความผูกพันนะคะเพราะว่านี่คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวแต่สังคมส่วนมากมักจะโต้แย้งว่าอ้าวหลานอยู่กับคุณยายยายเลี้ยงมาแต่เด็กพ่อแม่เขาไม่เคยมาเกี่ยวข้องเลยดังนั้นอำนาจในการปกครองเด็ก ปกครองหลานก็คือฉันเพราะฉันเป็นคนเลี้ยงไม่ได้ค่ะคุณได้เลี้ยงเด็กจริงแต่อำนาจในการ ปกครองเด็กการตัดสิน ชี้ทางเดินให้เด็กก็คือพ่อเขาหรือแม่เขาต่อให้คุณตาคุณยายจะเกลียดลูกเขยแค่ไหนหรือคุณปู่คุณย่าจะเกลียดลูกสะใภ้สักแค่ไหนต่อให้ลูกสะใภ้ไปทำผิดหรือลูกเขยทำผิดไม่ว่าจะผิดจารีตประเพณีนอกใจเมียหรือนอกใจผัวปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินว่าไม่ให้แม่เขาพบลูกไม่ให้พ่อเขาพบลูกเพราะนี่คืออำนาจของพ่อและแม่ที่เขาจะตกลงกันในการเลี้ยงดูเด็กนะคะเพราะว่าเด็กคือพยานรักของ คุณพ่อและคุณแม่ จึงได้เกิดมามีผู้เยาว์มีเด็กเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าการสร้างขึ้นมา ของ ลุงป้าน้าอาหรือปู่ย่าตายายนะคะให้เข้าใจตรงกันเพราะว่าคุณจะไปอ้างสิทธิ์คุณเลี้ยงไม่ได้นะคะเพราะว่าอำนาจในการปกครองกฎหมายเขาให้ได้ระบุไว้อย่างนี้นะคะ แม้ว่านะคะจะไปขออำนาจศาลเพื่อ ขอ ปกครองมีอำนาจในการปกครองลูกแต่เพียงฝ่ายเดียว ได้นะคะแต่พ่อกับแม่ไม่มีอำนาจในการสละในการปกครองบุตรมอบให้ผู้อื่นไม่ได้นะคะนอกจากพ่อและแม่เท่านั้นนะคะ FC จะใช้อำนาจทางศาลส่วนนะคะ จะไปให้หลังจากชนะคดีทางฝ่ายศาลแล้วคุณแม่ก็ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกหรือคุณพ่อก็ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกจะให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงไอ้นี่ก็เป็นสิทธิ์เป็นอำนาจของพ่อเขาหรือของแม่เขาที่จะให้ใครเลี้ยงลูกเขาแต่ภายใต้การกำกับดูแลการปกครองของผู้ที่เป็นพ่อและเป็นแม่เหมือนเดิม ก็คือบอกกันง่ายๆค่ะ FC จ๋าต่อให้พ่อกับแม่เขาป๋ากันเลิกกันอำนาจในการดูแลปกครอง เด็กอำนาจในการตัดสินใจแทนลูกเพราะว่าตามภาษากฎหมายเขาเรียกว่าผู้เยาว์คือผู้ที่ไร้ความสามารถยังจะต้องอาศัยพ่อและแม่ในการตัดสินใจแทนเด็ก นะคะก่อนที่เด็กจะบรรลุนิติภาวะส่วนว่าเด็กบรรลุนิติภาวะแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะในการปกครองตัวเองจะตัดสินใจว่าจะอยู่กับพ่อหรือกับแม่นั่นก็คืออยู่ในความ พึงพอใจของเด็กเขาจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนนะคะ FC จ๋านี่ก็คือข้อกฎหมายมันมีกฎหมายหลายมาตรา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในหมวดสิทธิและหน้าที่ของพ่อแม่และบุตรที่จะต้องมาใช้ในการ ประกอบในการคำร้องคำฟ้องต่อศาลเพื่อ จะได้อำนาจในการถือครองเด็กแต่ให้พึงเข้าใจ เสียใหม่ว่าไม่ใช่ว่าผู้เลี้ยงดูจะมีอำนาจในการตัดสินแทนเด็กนั่นไม่ใช่นะคะคุณไม่มีสิทธิ์จะตัดสินใจแทนเด็กคุณที่คุณเลี้ยงจากพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคุณยายหรือคุณตาหรือใครก็ตามที่เลี้ยงเด็กนะคะไม่ว่าจะมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันในฐานะเครือญาติก็ตามผู้ที่ตัดสินชี้ขาดแทนเด็กได้ก็คือพ่อและแม่เท่านั้นให้เข้าใจตรงกันนะคะ FC จ๋าบางคนโอ้โหพ่อเขาจะเอาลูกไปทำอะไรก็ไม่ได้นะคะผิดใจคนเลี้ยงหมดบางคนแม่เขาจะเอาลูกไปทำอะไรก็ได้ก็ไม่ได้นะคะ แม่เขาผิดหมด อ้างว่าตัวเองมีสิทธิ์อำนาจในการเลี้ยงไม่ถูกต้องค่ะเพราะว่าอำนาจในการปกครองเด็กกฎหมายระบุมาแล้วคือพ่อและแม่เท่านั้นส่วนว่าใครจะขอสิทธิ์ในการอำนาจในการปกครองเด็กแต่เพียงฝ่ายเดียวก็ต้องไปพึ่งกระบวนการทางชั้นศาลการยื่นฟ้องนะคะมันเป็นอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะจะต้องใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หลายมาตรามาประกอบในการยื่นคำร้องคำฟ้องนะคะดังนั้นคนนอกเครือญาติ ไม่มีสิทธิ์ นะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายอำนาจในการปกครองนอกจากพ่อกับแม่ของผู้เยาว์เท่านั้นจนกว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะนะคะเขามีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วนั่นแหละ จึงจะ ไม่ใช่อำนาจของพ่อแม่นะคะเพราะว่าเด็กเขาก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะเขามีวุฒิภาวะแล้วแต่ในระหว่างผู้เยาว์นี่พ่อและแม่เท่านั้นให้เข้าใจตรงกันนะคะ FC จ๋าไม่ต้องไปถกเถียงไม่ต้องไปพูดในทางที่ผิดเพราะกฎหมายเขาระบุไว้แล้วนะคะอย่างมาตรา 1567 อย่างนี้นะคะกฎหมายเกี่ยวกับผู้เยาว์ใครที่มีอำนาจปกครองหรือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะมาตรา 1566 อย่างนี้อำนาจในการปกครองเด็กนะคะและก็ สิทธิ์ อ้างสิทธิ์ที่จะ ขอปกครองเด็กและอำนาจตัดสินใจแต่เพียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ต้องใช้อำนาจศาลเขาจะใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าพ่อแม่จะสละสิทธิ์ในการปกครองเด็กมอบให้คนอื่นปกครองเด็กนั้นไม่ได้นะคะภาษากฎหมายรับรกฎหมาย ได้ระบุมาตามนี้นะคะเข้าใจตรงกันนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นําพรได้เอามาบอกมาเล่าให้กับ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะตามข่าวเราก็เห็นนะคะมีหลายข่าวที่ยายเลี้ยงหลานมานะคะจนเรียนถึงป .4 ป .5 แล้วเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดแม่เขาตายพอพ่อเขาจะมาเอาไป เลี้ยงดูนี่ยายก็ได้แค่ไปเกาะรั้วมองด้วยความคิดถึงหลานด้วยความผูกพันความรักความผูกพันไม่สามารถที่จะตัดขาดได้แต่อำนาจทางกฎหมายผู้ที่มีอำนาจชี้ขาดในการปกครองได้แค่พ่อกับแม่เขาเท่านั้นคุณจะอ้างว่าคุณเป็นแม่ของแม่เด็กคุณเป็นยายของเด็กไม่ได้นะคะอย่างนภรก็เคยเลี้ยงหลานนะคะเลี้ยงหลานมา2 ปี 11 เดือนถึงเวลาพ่อกับแม่เขาเอาไปนำพรแทบจะบ้านะคะแต่เราก็ต้องรู้ข้อกฎหมายว่าสิทธิในการครอบครองเด็กปกครองเด็กนั่นก็คือพ่อแม่เขาเท่านั้นเราจะรักแค่ไหนแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายนะคะเพราะมันไม่ใช่ลูกของเราเขาเป็นเพียงหลานของเรานะคะจงเข้าใจตรงกันนี่คือสาระน่ารู้ที่นภรได้เอามาฝากมาต้อนในวันนี้นะคะถ้าหากท่านคิดว่าเกิดประโยชน์กับท่านนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทรามั่งนะคะจะได้คัดสรรสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน FC คือเก่าคือเดิมสำหรับ EP นี้นะคะนภรก็ขออวยพรให้ FC คนรักทุกท่านประสบสุขโชคดีมีโชคมีลาภนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ